พระวาจาประจำวันศุกร์ที่ 9 ธันวาคม 2022 บทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ องค์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้กอบกู้ของท่าน พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เราคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน เราสั่งสอนท่านเพื่อประโยชน์ของท่าน นำท่านไปในทางที่ท่านต้องเดิน ถ้าท่านตั้งใจฟังบทบัญญัติของเรา ความเจริญรุ่งเรืองของท่าน คงจะเป็นเหมือนแม่น้ำ ความชอบธรรมของท่าน คงจะเป็นเหมือนคลื่นทะเล ลูกหลานของท่านจะมีจำนวนมากเหมือนทราย เชื้อสายของท่านจะเป็นเหมือนเม็ดทราย ชื่อของเขาจะไม่ถูกตัด และไม่ถูกลบออกไปต่อหน้าเราเลย พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชนว่า เราจะเปรียบคนยุคนี้กับสิ่งใด เขาเป็นเสมือนเด็กๆที่นั่งตามลานสาธารณะ ร้องบอกเพื่อนๆว่า พวกเราเป่าขลุ่ย พวกเจ้าก็ไม่เต้นรำ พวกเราร้องเพลงโศกเศร้า พวกเจ้าก็ไม่ร่ำไห้ ยอนมาไม่กินไม่ดื่ม เขาก็ว่า คนนี้มีปีศาจสิง บุตรแห่งมนุษย์มากินและดื่ม เขาก็ว่า ดูซินักกินนักดื่ม เป็นเพื่อนกับคนเก็บภาษีและคนบาป แต่พระปรีชาญาณของพระเจ้าผ่านการพิสูจน์แล้วว่าถูกต้องโดยกิจการ ข้อคิด บุตรแห่งมนุษย์มากินและดื่ม เวลาเราจะไปที่ไหน เราอาจพึ่ง3อย่างคือ ความรู้สึกตามสัญชาตญาณที่เราคิดว่าถูกทาง 2. ถามขอความช่วยเหลือจากประชาชน และ 3. ดูแผนที่ Google บทอ่านที่ 1 พระเจ้าตรัสว่า เราคือองค์พระผู้เป็นเจ้านำท่านไปในทางที่ท่านต้องเดิน อิสยาห์ บทที่ 48 ข้อที่ 17 ถ้าเราปฏิบัติ เราจะไม่หลงทาง นักบุญยอห์นบัพติสต์มาเตรียมทางให้พระเยซูเจ้า ให้ชาวยิวกลับใจมาหาพระเจ้า พระเยซูเจ้าเสด็จมาเป็นเพื่อนกับคนเก็บภาษีและคนบาป คำถามน่าคิด ใครคือคนบาป ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2022